สวัสดี สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น bridge นะครับ ทีนี้จะมาดูวงจร bridge rectifier หม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับ input เข้า ทางด้านนี้ก็คือจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มี สอง เส้น ส่วนทางด้านออกก็จะออกเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น สอง เส้นเหมือนกัน แล้วก็ต่อใส่ไดโอด bridge ตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะครับหรือว่า bridge rectifier นะครับ ขั้วออกของเขาก็จะเป็นลักษณะของขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ บวกลบให้เห็นนะครับ ส่วนสอง ขาที่เหลือด้านล่างก็จะเป็นต่อใส่กับ หม้อแปลงนะครับ ออกจากหม้อแปลงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เรียบ ต่อใส่ประมาณนี้นะครับ หม้อแปลงนะครับ จะต่อใส่ประมาณนี้ ลักษณะไฟออกก็จะออกทางขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกของ bridge rectifier คือขั้วนี้นะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ ตอนนี้ก็เอา capacitor เนี่ยมาคร่อมได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ รูปคลื่นเรียบนะครับ ตัวนี้เป็น bridge rectifier นะครับ ที่เป็นตัวถังแบบนี้เพราะว่า เป็นไดโอดที่สามารถทนกระแสได้สูงตามเบอร์ของเขานะครับ เขาจะมีเบอร์อยู่ มีเบอร์ด้วยนะครับ การต่อก็ขา เอ ซี ก็ใส่สองขาที่เห็นเป็นบวกเป็นลบก็ต่อไปใช้งาน นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงมีแค่สองเส้นก็ได้ ไม่มี center tap เหมือนวงจร full wave rectifier ก็ได้ เป็นวงจรที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ bridge rectifier ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นการต่อใช้งานนะครับ ต่อใช้งาน ส่วนรูปคลื่น จะ simulate ให้ดูนะครับ ใน ใน ในถัดไปนะครับ ในหัวข้อถัดไป